มาเลยครับผมโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยครับกับบทสรุปแนวทางใบเต็ม นะครับผมประจำวันที่16นะครับ16 กันยานะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับผมพิมพ์คำว่าพร้อมนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้มาแล้วจ้า พี่ๆคนไหนมาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีที่ติดตามรับชมนะครับเฮียตี๋คนรักหวย ช่วงนี้เลขดังโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับนะเลขดังรัฐบาลไทยเอาจริงๆนะ เลขดังไม่กลัวกลัวเลขอั้น <laughs> กลัวหาซื้อไม่ได้นะครับ กลัวหาซื้อไม่ได้กลัวหาตามไม่ได้นะครับผมเลขดังไม่กลัวเลยนะครับผมรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยบอกเลยว่ากลัวเลขอั้นอย่างเดียวนะครับกลัวเลขอั้นอย่างเดียวนะครับผมใครเป็นแฟนพันธุ์แท้รัฐบาลไทยงวดนี้มาแล้วจ้าใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์พิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยครับ มาเดี๋ยวพามาดู งวดที่แล้วออก606เนาะ3ตัวบน นะครับผม ขออนุญาตคนดูนะครับคือผมจะ งวดนี้ผมมีการปรับสูตรแนวทางใหม่เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยผมจะเอาตัว รัฐบาลไทยเนี่ยมาคำนวณเนาะ งวดที่แล้วออกอะไรงวดก่อนหน้านี้ออกอะไรนะครับแล้วก็ นี่ฮะเอามาวิเคราะห์ปกติแล้วผมจะเอามาวิเคราะห์แต่วันนี้ผมจะเขียนตารางเลย ผมจะเขียนตารางเลยผมจะแจกไปเลยนะครับผมจะแจกไปเลยเพราะว่าผมคำนวณเสร็จแล้ว เมื่อวานเนี่ยเอาจริงๆเมื่อวานวันเสาร์ผมจะมาลงให้อยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่าขออนุญาตนะครับก็เลยบอกคนดูว่าเดี๋ยวขอเป็นวันอาทิตย์แล้วกันนะเดี๋ยวขอเป็นวันอาทิตย์แล้วกันเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย นะคนดูเยอะหน่อยนะครับจะได้อธิบายนะครับให้ชัดเจนจะได้อธิบายให้ทุกท่านได้รับชมจริงๆแล้วผมรอหวยลาววันศุกร์ออกก่อนนะ จริงๆผมเนี่ยมีตารางในใจอยู่แล้วแต่พอหวยลาวพัฒนาออกมาล่าสุดเนี่ยผมก็ค่อนข้างใช้คำว่ามั่นใจนะครับค่อนข้างใช้คำว่ามั่นใจนะในหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับใน3ตัวบน2ตัวบนรัฐบาลไทยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับอธิบายไว้เลยนะครับว่าเลขแนวทางต่อไปนี้ที่เฮียตี๋คนรักหวยจะคำนวณเนี่ยใบแนวทางนี้เนี่ย ผมวิเคราะห์คำนวณจากข้างบนจาก3ตัวบนรัฐบาลไทยนะครับจาก3ตัวบนรัฐบาลไทยจากเลขท้ายรางวัลที่1ในทุกๆงวดเอามาคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นใบแนวทางที่ผมกำลังจะเขียนมันจะออกข้างบนถ้ามันเข้านะครับโอเคเข้าใจเนาะถ้า2ตัวล่างต้องแยกกันนะครับ2ตัวล่างเนี่ยผมใช้คำว่าสายด่วนรัฐบาลสายด่วนรัฐบาลเฮียตี๋เนี่ยนะครับจะมีเลข2ตัวอย่างเดียวนะครับใบแนวทางมาเลยมี2ใบใบแรกคือใบนี้ ใบเต็มใบ3ตัวบนใบ3เลขท้ายรางวัลที่1นะครับอีกใบหนึ่งก็คือใบ2ตัวล่างทำไมต้องมี2ใบเพราะว่า รัฐบาลไทยเนี่ยเขาหมุนคนละรอบหมุน2ตัวล่างรอบหนึ่งหมุน3ตัวบนรอบหนึ่งจะไม่เหมือนลาวพัฒนาโอเคนะครับถ้าใครเข้าใจขอคนละ1แชร์พิมพ์ก็พร้อมขอสวัสดีพี่อีกสักรอบหนึ่งนะครับผมแฟนตัวยงนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมฝากกดแชร์บอกเปิดการมองเห็นให้เฮียตี๋ด้วยนะจ๊ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้พิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยนะครับผมงวดนี้ครับ3ตัวรัฐบาลไทยในเลขตารางครับตัวที่เด่นมากๆนะครับตัวที่เด่นมากๆในคืนนี้ทุกคนอาจจะงงอะเด้ อาจจะงงอะสิทำไมถึงเป็นตัวนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยผมให้เด่นเลยนะครับ6เฮียตี๋ครับรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเนี่ยมันออก606นะครับเฮียงวดนี้จะเด่น6อีกใช่ไหมผมให้เด่น6อีกครับ เพราะผมได้ confirm มาจากลาวล่าสุดก็คือ647เพราะฉะนั้นมีโอกาสออกทีนี้เลขกลางตารางครับค่อนข้างสนใจมากๆคือ0อีกตัวหนึ่งครับ รอง5อ่ะน่าสนใจขึ้นไหม อย่างนี้น่าสนใจขึ้นไหมครับแบบนี้น่าสนใจมากมากขึ้นไหมครับ606งวดที่แล้วออกไปก็คือรัฐบาลไทยล่าสุดออก606งวดนี้เฮียตี๋ให้กลางตารางนะครับเด่นมาเลยครับคือ605นะครับเหตุการณ์แบบนี้ของรัฐบาลไทยเกิดขึ้นบ่อย นะครับของรัฐบาลไทยเกิดขึ้นบ่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นมาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อรัฐบาลไทยงวดที่แล้วเนี่ย ถามว่าโอกาสที่จะขึ้นบนมีตัวไหนบ้าง9กับ4ใช่ป่ะ ให้ระวัง4ขึ้นบนและให้ระวัง7ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเลขในตารางครับงวดนี้รัฐบาลไทยใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนี่คือเลขสูตรรัฐบาลไทยนะครับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ ผมจะเจาะให้เป็นขั้นบันไดนะว่า ตัวไหน สวยตัวไหนดีนะครับแต่ผมให้พี่ๆน้องๆคนดูเนี่ยกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะขอคนละ1คอมเมนต์มีเลขถูกใจไหม ใครชอบเลขไหนใครถูกใจเลขไหนคอมเมนต์ให้ดูหน่อย ใครชอบเลขไหนใครถูกใจเลขไหนคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อย มีเลขถูกใจไหมครับพี่ มีเลขถูกใจไหมครับ6ครับ จับคู่ให้ผมหน่อยจับคู่ให้ผมหน่อย6 7 4 0 7สวยครับ ขอคนละ1คอมเมนต์ครับ ดูซิพี่ๆทางบ้าน พี่ๆทางบ้านจะจับเจาะถูกใจเลยไหม ใบนี้ชอบออกข้างบนนะพี่นะ ถ้าดูตามสูตรแล้วเนี่ยนะครับผมงวดนี้รัฐบาลไทยเนี่ยผมจะให้เด่น6และผมจะให้รอง5นะครับ2ตัวนี้เนี่ยมาตัวหนึ่ง ในหวยรัฐบาลไทยคือเย็นพรุ่งนี้นะครับ6แน่นอนครับ 64 5ตัวรอง50เหลือ7นี่ครับ นี่คือ2ตัวบนรัฐบาลไทยงวดนี้ นะเดี๋ยวผมเจาะ3ตัวให้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมเจาะ3ตัวให้ผมคิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ นะครับในชุดบนเนี่ยจะมี6จะไหล6ต่อเนื่อง นะครับจะไหล6ต่อเนื่องแต่คงไม่ออก606ตัวเดิมนะครับอาจจะเป็น607 605พี่คอยดูรัฐบาลครับผมตัวแรกที่ผมจะเจาะให้ครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ครับถ้าทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะสังเกตนะครับว่า6กับ5 2ตัวนี้โอกาสมา ถ้าในสถิตินะครับโอกาสมาสูงทั้งคู่ เพราะฉะนั้นผมเลยเจาะตัวแรกครับ605ก่อนเลยครับ605ก่อนเลยครับตัวเด่นเด่นอะไรครับเฮียเด่นแน่ๆเลยคือเด่น6ครับ ระวัง5เด่น6รอง5เด่น6รอง5นะครับ605ครับ1ตัวที่เฮียตีรักมากๆนะครับรักมากๆแล้วระแวงระวังเหลือเกินกลัวจะมามากๆเลยก็คือ605นะครับทุกคน อีกตัวหนึ่งที่ให้ระวังไม่แพ้กันรอง5นะครับผม รอง5งวดที่แล้วออก606และก็ข้างล่าง มี49เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อีกหนึ่งตัวที่จะให้ระวังเพราะฉะนั้นแนวทางเฮียตีคนรักหวยมีเท่านี้ครับ ไม่ได้ช้าเพราะดึงเชงแต่อย่างใดแต่อยากให้หวยลาวออกก่อน จะได้เอาตัวที่มันมาผสมกันเนี่ย นะครับยัดเข้าไปด้วย นะครับเพราะคุณสังเกตใช่ไหมครับว่ารัฐบาลไทยออกเลขอะไรหวยลาวจะออกเลขนั้นด้วย ออกเหมือนกันมา2งวดแล้วเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องเอาสูตรของหวยลาววันศุกร์เนี่ยมานั่งวิเคราะห์ก่อนว่าวันจันทร์จะออกอะไรถ้าวันจันทร์เราคิดได้ว่าออกอะไร เราก็เอามาตามรัฐบาลด้วย1ตัวซึ่งตัวที่ผมกล่าวมาก็คือ เป็นตัวเลข64นะครับเป็นตัวเลข64ที่ผมคำนวณได้นะครับผมเพราะฉะนั้น นี่ครับแนวทางรัฐบาลไทยใบเต็มของเฮียตีครับใครชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้สวยไม่สวยยังไงคอมเมนต์ได้เห็นด้วยได้เห็นต่างได้เฮียตีคนรักหวยเป็นแบบนี้อย่าลืมกดแชร์นะครับไลฟ์สดนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆได้รับชมกันด้วยนะเขาจะได้รู้นะว่าเฮียตีเขาให้ก่อนออกจริงๆนะเดี๋ยวจะพอหวยเข้าปุ๊บเดี๋ยวจะเป็นดราม่านะเข้า3ตัวเข้า2ตัวนะครับเดี๋ยวจะเป็นดราม่านะครับว่าโอ๊ยแม่นหลังหวยออกแม่นหลังเลขออกบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากพี่ๆน้องๆช่วยกันเป็นกำลังใจ นะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นสักขีพยานให้ผมด้วยนะว่าเอ้ยรัฐบาลไทยเฮียตี๋เนี่ยผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยค่ะเฮียสวยจ้าเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เอาเลยครับผมวันนี้ครับประจำวันที่16กันไม่ใช่สิวันนี้15กันยาครับผมลงให้เรียบร้อยนะพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะคุณพี่นะพรุ่งนี้ขอให้โชคดีใครที่รอ3นอยเดี๋ยวจบไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมส่งให้นะครับผมนะชอบ564ค่ะขอให้โชคดีครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับ เราไม่ได้3ตัวตรงๆมาหลายงวดละหลายทีละเพราะฉะนั้นงวดนี้16กันยาขอให้เป็นเดือนแห่งความโชคดีของทุกคนนะครับผมนะขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมและใครกดถูกใจใครกดไลค์ก็ขอให้มีแต่คนรักคนชอบเยอะๆนะพี่นะใครกดแชร์ให้เฮียตี๋ก็ขอให้คนนั้นมีเปิดดวงเปิดโชครับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านทุกคนนะครับผมนะอย่าลืมนะครับ2ตัวล่างไปดูในกลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแจกให้ฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับมาสรุปให้แล้วนะรัฐบาลไทยงวดนี้มีตัวไหนเด็ดตัวไหนรองนะครับตัวไหนน่าตามตัวไหนน่าดูนะครับแคปหน้าจอแล้วเก็บไว้รับชมได้เลยนะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนท่านนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ